ปียกไหมวะ โอ้รถพ่วงครับพี่น้อง เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้ ดูตรงนี้ ภูทอกภูทอก โอ้ถึงครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วโอ้นู่นไง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม นี่ อยู่ที่ภูทอกนะครับ บรรยากาศทั่วไป ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นได้ไหม ลุยกันเลยครับ มาถึงบันไดแล้วครับ นี่ บันได นี่บันไดไม้นะครับ ยังเป็น บันไดไม้ เหมือนเดิม อันนี้เขาเรียกได้ว่า เป็น จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือ เป็นสะพานไม้นะครับเป็นบันไดไม้ ทางขึ้นนะครับโอ้โห สุดยอดมาก ว้าว โอ้ดูจุดนี้ ดูข้างหลัง โอ้อีกไกล ทางนี้ดีกว่า ขึ้นได้ทั้งสองทาง นะแต่ว่าทางนี้จะชันแล้วก็ถึง เร็วกว่าปกติ มา ดูครับ โอ้ โอ้แม่เจ้า ดูครับ นี่แหละ ห้ามวิน เวียนศีรษะ แล้วก็ดูสิ ทางลง อันนี้ โอเค ชั้นนี้ก่อน ว้าว ว้าว นี่ครับ สุดเสียวครับ สุดเสียวแน่ โอ้ เฮ้ย ดูสิครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าผา โอ้ลืมเอาหมวกมาด้วย ก็เอาสิครับ ขาเริ่ม ไม่อยากจะขยับเท่าไหร่ ดูกันยาวๆนะ ดูกันยาวๆนะครับ มุมนี้สวยมากครับ สวยมากสวยมาก ดูครับบรรยากาศ โอ้โหดีนะที่เป็นไม้ใหม่อยู่ ครั้งก่อนผมมานะผมไม่มีกล้องไม่มีอะไร มันจะเป็นไม้ เก่าๆนะ นี้เดินแบบ มั่นใจอยู่นะ <laughs> ดูสิครับ ดูสิครับท่านผู้ชม ให้ดูเลยครับ อะไรจะขนาดนี้เนาะ ใครที่อยากมาเที่ยวบอกว่าเสียวมาก เดินตามหน้าผาดิ เนี่ย เดินตามหน้าผานะครับ ไปกันเรื่อยๆนะ โอ้ โอ้บรรยากาศดีนะ ท่านผู้ชม ดูมุมนี้ครับ โคตรเสียวเลย อ๋อมีคนอยู่ นี่ครับบรรยากาศดีแล้วก็เป็นมุมที่เสียวมาก โอ้ครับ ดูจากมุมนี้นะ โอ้ สุดยอด อ๋อเพิ่งขึ้น
โอ้โหนี่มันขึ้นไป สูงขนาดนี้เหรอ
โอ้ความชัน เป็นไง บรรยากาศดีมากข้างหลังก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ คนเยอะนะวันนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วขาสั้นแล้วขาสั้นแล้ว โอ้ย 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 โอ้ ดูครับ ข้างบน อันนี้นะเป็นทางใหม่นะ ผมว่านะ เป็นทางใหม่แน่นอนเลย ดูข้างหน้าครับ ดูข้างหน้า โอ้ ไปขึ้น ขึ้นนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ทางใหม่นะเนี่ย ทางใหม่ครับทางใหม่ อุ้ยน็อตหลุดครับ น็อตหลุดครับ เจ้าหน้าที่ไปไหน โอ้ วิวสวยมาก โอ้ท่ามกลางแดด โอ้ ดูครับ เฮ้ย แม่ย้อยครับไอ้แม่ย้อย แม่ย้อยขาสั่นครับ แม่ย้อยขาสั่นแล้วครับ เอาเลยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาเลย เฮ้ย จะบ้ากะละมังครับ โอ้ไม้มันใหญ่อยู่แต่ว่ามัน บันไดบ้านกูยังไม่ใหญ่ครับอันนี้ ไปได้ไหมครับเนี่ย โอ้สวยมากครับ ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ท่านผู้ชมดู วิวลังกานะครับ นี่ไง โอ้ มองไปนู่นครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นภูลังกานะครับ เห็นไหม บรรยากาศ โอ้โห โคตรเสียวเลย นี่นะ วิวลังกา โอ้โห สวยสวยครับ สวย ถึงชั้น6เราจะไปทางนี้ โอ้ มาผู้เดียว ย่างกับพ่อได้ โอ้ย <laughs> กูย่าน โอ้ยขาสั่นครับ เหมือนกับจะไปขโมยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ย โอ้ย นี่กูขาสั่นไว้ ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย โอ้ยโอ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วใช่ไหม อีกแล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้ let's go โอ้ยอันนี้ไม่มีไม้ด้วย นี่ชั้น6นะครับที่ผมเดินอย่างเงี้ย ดูครับ ชั้น6อุ้ยตรงนี้ทำไมมันเป็นเสียวๆวะ โอ้จำได้แล้ว จำได้แล้วเขาทำใหม่แล้ว ท่านผู้ชมดูครับ โอ้ครับผม เดินข้างล่างนะครับ เนี่ยผมขึ้นมาทางนี้แหละ ไปต่อ ดูสิครับบรรยากาศ มันก็สวยอยู่แต่ว่า ผิดแต่ขานี่แหละครับ <laughs> โอเคเดินต่อครับ นี่ครับ ผมมาถึงที่ทางขึ้นชั้น 7นะครับ ผมก็จะขึ้นไป ไอ้ที่ชันๆเนี่ย ไปเลยครับ มาแล้ว ตรงนี้เป็น หน้าผานะครับ ของชั้นที่ 7นะครับ ผมก็เดินเลาะอยู่ สุดท้ายก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ว้าว นี่นะครับ บรรยากาศดู นี่คือทางลง ทางลงนะครับ จะลงซ้ายหรือลงขวาดีปะ มีสองทางให้เลือก จะไป ทางนี้ โอเค ลิ้นห้อยแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว โอ้ ดูครับ น้องกำลังขึ้น <laughs> หอบเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับการเที่ยวเป็นแนวทางของทัวร์บ้านๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อส่งกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ มาดูว่าผมจะไปที่ไหน คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย